สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาโซลาร์เซลล์กันอีกเช่นเคยนะครับนะในวันนี้จะ มาสอนออนไลน์นะ อี พี สาม ทฤษฎีวงจรไฟฟ้านะครับตอนที่สามนะ ในวันนี้เราจะมาศึกษาในเรื่องของลักษณะของวงจรไฟฟ้านะที่เราใช้งานกันนะว่ามีแบบไหนบ้างนะครับผม นะ โอเคนะครับตามที่เห็นเลยก็คือวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นสามลักษณะคือหนึ่งวงจรอนุกรมนะ วงจรอนุกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ นะ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะแล้วก็แหล่งจ่ายนะ วงจรอนุกรมเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็วงจรขนาน นะก็แบบนี้นะ ลักษณะของการขนานก็คือการคล่อมกันอยู่นะถ้าเป็นอนุกรมเป็นวงจรลักษณะของ ของการเรียงอันดับนะเรียงลำดับ นะโอเค แล้วก็ วงจรแบบผสมนะก็คือมีทั้งขนานและอนุกรมอยู่ด้วยกันนะ ก็ ต่อเป็นแบบผสมนะทั้งสามแบบ มีข้อดีข้อเด่นนะแล้วก็ข้อด้อยนะที่แตกต่างกันนะ เรามาดูวงจรอนุกรมก่อนนะวงจรอนุกรมก็คือจะเป็นการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย ในลักษณะของการเรียงลำดับก็คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ไปเรื่อยๆนะ วงจรแบบนี้นะ เราอาจจะเคยเห็นใน อุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างเช่นไฟกระพริบนะไฟกระพริบพวกไฟ แอล อี ดี ไฟประดับเนี่ย แบบเนี้ยไฟไฟกระพริบที่ต่อกับไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะไฟประดับปีใหม่อะไรพวกเนี้ย ก็เอาหลอดไฟเนี่ยมาต่อเรียงกัน เป็นร้อยๆหลอดแล้วเอาไปเสียบปลั๊กไฟบ้านได้โดยลักษณะของวงจรอนุกรมก็คือจะเป็นการเรียงอันดับต่างที่บอกไปนะ แหล่งจ่ายต้นทางก็คือ V นะโวลต์มีโวลต์ขึ้นมานะ จ่ายให้โหลดตัวที่หนึ่งตัวที่สองไปเรื่อยๆนะในลักษณะของการแบ่ง แบ่งแรงดันของแต่ละตัวนะโหลดตัวที่หนึ่ง อาร์ หนึ่ง โหลด ที่สองก็คือ อาร์ สอง นะครับแบ่งไปเรื่อยๆหมายความว่าถ้าเราต่อในลักษณะแบบนี้กี่ตัวก็ช่าง สมมุติว่าให้ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยมันเท่ากันเท่ากันในที่นี้ก็คือค่าความต้านทานเท่ากัน หรือถ้าเป็นหลอดไฟสมมุติว่าตรงนี้เป็นหลอดไฟสองหลอด สองหลอดเนี้ยเป็นหลอดที่มีค่าโวลต์เท่ากัน ค่าวัตต์เท่ากันนะ นั่นหมายความว่ากระแสที่ไหลผ่านในวงจรเนี่ย มันจะต้องเท่ากันทุกจุดถูกไหมครับ หรือถ้ามันไม่เท่ากันต่างกันนิดหน่อย กระแสที่ไหลก็เป็นกระแสตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าความสว่างของแต่ละหลอดก็จะไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่นถ้าโวลต์แหล่งจ่ายคือแบตเตอรี่ก้อนนี้มีแรงดันทั้งหมด ยี่สิบสี่ โวลต์นะหลอดไฟสองหลอดเราเอามาต่อกันเป็นหลอด สิบสอง โวลต์สองหลอด หมายความว่าถ้าเราต่อกับ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยหลอดไฟสองหลอดนี้จะได้รับไฟหลอดละ สิบสอง โวลต์นั่นหมายความว่าเป็นการแบ่ง แรงดันที่หลอดไฟ หลอดละ สิบสอง โวลต์นะถ้ามีกี่หลอดเราก็ต่อไปแต่ว่าถ้าเราต่อมากกว่าสองหลอดนะโดยที่แรงดันเท่าเดิมเราใช้หลอดไฟ สิบสอง โวลต์ต่อถ้าเราต่อสามหลอด หลอดที่สามเนี่ยที่ต่อเข้ามาเนี่ย จะต้องมาถูกหาร แรงดันตกคร่อมกับสองตัวที่เหลือหมายความว่าถ้าเกิดเราต่อกับ ยี่สิบสี่ โวลต์ตรงนี้ หลอดไฟที่ต่อมีทั้งหมดสามหลอดนะถ้าผมเขียนต่อก็ เป็นวงจรเดิมนะเราต่อเพิ่มอีกหลอดหนึ่ง เป็นสามหลอดนะหมายความว่าแรงดันเขียนไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะ มือซ้ายด้วยอ่ะอ่ะผมต่อให้อีกหลอดหนึ่งมือซ้ายผมไม่ถนัดนะ โอเค หลอดที่สามเข้ามาหมายความว่ายี่สิบสี่เนี่ยจะต้องถูกหารทั้งหมดสามนั่นหมายความว่าหลอดแต่ละหลอดเนี่ยจะมีแรงดันตกคร่อมอยู่ทั้งหมดหลอดละแปดโวลต์หมายความว่าความสว่างเนี่ยมันจะลดลง นะ ลดลงนะเพราะว่ามันถูกหาร หลอดไฟที่ต่อเพิ่มเข้าไปนะ โอเคของเดิมเป็นสองหลอดนะจะเขียนไว้เหมือนเดิม วงจรอนุกรม จึงถูกนำไปใช้เป็นวงจรแบ่งแรงดันนะ ถ้าทางภาษาถ้า ทางภาษาทางอิเล็กทรอนิกส์จะเรียกว่า voltage divider นะ แบ่งแรงดันที่ โหลดทั้งสองตัวแล้วนำแรงดันที่โหลดเนี่ยไปใช้งานหรือนำไปควบคุมอะไรก็ช่างก็แล้วแต่นะ รวมถึงข้อดีของการ ต่อวงจรอนุกรมก็คือถ้าเกิดเรามีแรงดันสูงอย่างเช่นระบบโซลาร์เซลล์เราทำระบบ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์แต่เรามีหลอดไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยถ้าเราไปต่อโดยตรงเนี่ยหลอดไฟมันขาดถูกไหมครับขาดแน่นอนเราก็นำหลอดไฟสองหลอดเนี่ย มาต่ออนุกรมเพื่อให้สามารถใช้กับแรงดันสูงได้นะสวัสดีท่านผู้ติดตามผู้เข้าชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมวิดีโอสอนตอนเช้านี้เลยนะ ขอบคุณการติดตามรับชมอย่างดีนะจากสอง อี พี แรกได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะ บอกว่าทำต่อไปเรื่อยๆโอเคผมจัดให้นะ โอเคครับผม วงจรอนุกรมก็มีประมาณนี้ ข้อดีของมันก็คือสามารถแบ่งแรงดันณจุดต่างๆได้ถ้าในวงจรอิเล็กทรอนิกส์การต่ออนุกรมก็คือจะต้องมี การแบ่งแรงดันอย่างที่บอกไปก็คือโหลดตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วเอาแรงดันที่แบ่งเนี่ยไปใช้งานต่อหรือเอาไปทำการอ้างอิงอะไรก็ช่างตามการออกแบบวงจรนะแต่ข้อเสียข้อเสียจะมีอยู่ข้อเดียว นะข้อเสียของวงจรอนุกรม ถ้าหลอดไฟหลอดนี้ขาด ถามว่าอีกหลอดหนึ่งมันจะติดไหม ไม่ติดแน่นอนเพราะอะไรทางเดินของกระแสมันมีอยู่เส้นเดียวถูกไหมครับพอมันมีอยู่เส้นเดียวปุ๊บทางเดินกระแสมันถูกตัดขาดหมายความว่ากระแสจะไม่สามารถไหล จากแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ที่ มีแรงดันอยู่หลอดไฟหลอดนี้ขาดไปแล้วนะ กระแสไหลไม่ได้ เมื่อไหลไม่ได้เนี่ยเท่ากับว่าทางเดินของกระแสเนี่ยมันถูกตัด ทำให้หลอดไฟที่เหลือไม่สว่างไม่ติดไปโดยปริยายนี่คือข้อเสียของวงจรอนุกรมนะ ที่เราเห็นชัดเจนนะมีอยู่ข้อเดียวนะ แล้วก็กระแสที่ไหลเนี่ยมันเป็นกระแสอยู่ค่าเดียวถูกไหมครับ ถ้าเรา สามารถควบคุมกระแสในการไหลได้ก็โอเคไปแต่ถ้าเราควบคุมการไหลของกระแสไม่ได้เนี่ยความหายนะอาจจะบังเกิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงต้องมีวงจรอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นวงจรขนานนะวงจรของอนุกรมก็ มีข้อเสียประมาณนี้นะครับผมนะต่อไปเป็นวงจรขนานนะวงจรขนาน ขนานก็คือการค่อม การต่อค่อม ค่อมไปเรื่อยๆ จะมีโหลดหรือมีอุปกรณ์กี่ตัวก็ช่างก็ค่อมไปค่อมค่อมค่อมไปค่อมกับอะไรค่อมกับแหล่งจ่ายแรงดันนะเมื่อกี้เป็นการต่อแบบเรียง เรียงอันดับก็คือเรียงไปเรื่อยๆเรียงไปเรื่อยๆเรียงไปจนครบแล้วเอามาต่อกับแหล่งจ่ายนะแต่วงจรขนานจะเป็นการต่อค่อม ค่อมบวก บวก เข้าบวกแหล่งจ่าย ลบของอุปกรณ์ เข้าแหล่งจ่ายค่อมทั้งหมดนะ โดยวงจรขนาน นะ แรงดันณจุดใดๆก็ตามในวงจรจะมีค่าเท่ากับแหล่งจ่าย เพราะอะไรเพราะมันมาจากที่เดียวกันถูกไหมครับมันมาจากที่เดียวกันนี่มาจากที่เดียวกัน นะ แรงดันที่หลอดไฟตัวที่หนึ่ง อาร์ หนึ่ง หลอดไฟตัวที่สอง จะได้รับเท่ากับแหล่งจ่ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้โหลดประเภทวงจรขนานเนี่ย แรงดันของอุปกรณ์ จะต้องเท่ากับแรงดันของแหล่งจ่ายมันไม่เหมือนกับอนุกรมที่เราสามารถใช้หลอดไฟที่มีค่าแรงดันต่ำกว่า แหล่งจ่ายแล้วนำนำมาอนุกรมเพื่อให้สามารถรับ แรงดันแหล่งจ่ายที่สูงขึ้นได้แต่ถ้าวงจรขนานแหล่งจ่าย นะครับมีค่า ยี่สิบสี่ โวลต์แต่เราไปเอาหลอด สิบสอง มาขนานสอง สองหลอดปรากฏว่าต่อเข้าไปแป๊บเดียวขาดเพราะอะไรแรงดันของแหล่งจ่ายเนี่ยไปเข้าหลอดไฟโดยตรงนะโดยไม่มีการลดทอนใดๆเพราะว่ายิงเข้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้วงจรขนานเนี่ย อุปกรณ์จะต้อง มีอัตราทนแรงดันเท่ากับแหล่งจ่ายนะ วงจรขนานมีข้อดีตรงที่ว่านะ กระแสที่ไหลผ่านเนี่ยมันจะแบ่งมันจะแบ่งมันจะแบ่งไปกับตัวที่หนึ่งมันจะแบ่งเออมันจะแบ่งไปกับตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะ เรียกว่าเป็นการแบ่งกระแสวงจรแบ่งกระแสอย่างง่ายเรียกว่า current divider นะ current divider ถ้าภาษาอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกอย่างนี้นะหมายความว่ากระแสจุดที่หนึ่งก็จะไหลผ่าน หลอดไฟ อาร์ หนึ่ง กระแสจุดที่สองก็จะเป็น กระแสที่ไหลผ่านจุดของหลอดไฟ อาร์ สอง เข้าแหล่งจ่ายนะ ก็สามารถทำวงจรแบ่งกระแสได้นะแบ่งกระแส นะ แล้วก็ถ้าหลอดไฟดวงที่หนึ่งขาด ทางเดินของกระแสที่เหลือก็จะไปไหลผ่าน หลอดไฟดวงที่สองนะหลอดไฟดวงที่สองยังคงสว่างอยู่นะ หลอดไฟดวงที่หนึ่งแม้ว่าจะขาดไปแล้วหลอดไฟดวงที่สองก็ยังสว่างอยู่นี่คือข้อดีนะ นะครับผมข้อดีของวงจรขนานนะ แต่ถามว่าการนำเอาวงจรอนุกรมก็ดีขนานก็ดีไปใช้งานเนี่ย ข้อดีมันมีคนละด้าน นะข้อดีมันมีคนละด้านนะอนุกรมเนี่ยกระแสที่ไหลมันเป็นกระแสทางเดียวถูกไหมครับกระแสทางเดียวกระแสมีค่าเดียวแต่ถ้าวงจรขนานเนี่ย กระแสที่ไหลผ่านเนี่ยมันอาจจะมีกระแสสองค่าก็ได้ถ้าตัวที่หนึ่ง กับตัวที่สองเนี่ยโหลดเนี่ย มันมีค่าความต้านทานไม่เท่ากันพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดหลอดไฟสองหลอดเนี้ยกำลังวัตต์ไม่เท่ากันตัวเนี้ยร้อยวัตต์ตัวนี้ห้าสิบวัตต์ หลอดไฟร้อยวัตต์จะต้องมีกระแสไหลผ่านมากกว่าห้าสิบวัตต์ที่แหล่งจ่ายเดียวกันนะครับหลอดไฟดวงที่หนึ่งที่มีกำลังมากกว่าจะสว่างกว่าดวงที่สองที่มีกำลังน้อยกว่ากระแสจะไหลผ่านมากกว่านะ นี่คือ คำจำกัดความแล้วก็ลักษณะของวงจร อนุกรมและขนานนะเมื่อข้อดีของวงจรอนุกรมขนานและขนานเนี่ย มันมีข้อดีกันคนละด้านจึงมีการนำเอาวงจรทั้งสอง เข้ามารวมตัวกันเป็นวงจรผสม นะวงจรผสมก็คือผสมระหว่าง การอนุกรม สองชุดนี้ อนุกรม โดยที่ชุดของ อาร์ สอง และ อาร์ สาม เป็นชุดที่ขนานกันอยู่นะ ขนานกันอยู่ นะ จุดประสงค์ในการต่อแบบนี้อาจจะเห็น ได้โดยโดยที่ว่า โหลดของแต่ละตัวนั้นมันมีค่าไม่เท่ากันเลยสักตัวหรือถ้าเป็นการต่อแบตเตอรี่แบตเตอรี่ทั้งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ที่มีขนาดไม่เท่ากันเลยอย่างเช่นแบตลูกนี้อาจจะเป็นลูกใหญ่ ลูกเนี้ยสองลูกนี้อาจจะเป็นลูกเล็กต่อลูกเล็กขนานเพื่อเอาความจุเพิ่มขึ้นหรือเอาแอมป์เพิ่มขึ้นเพราะว่ากระแสที่ ไหล มันจะไหลผ่านมากขึ้นนะเพื่อเอา ไปอนุกรมกับตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งเพื่อเอาแรงดันให้สูงขึ้นแล้วเอาแรงดันเนี่ยไปใช้งานอันนี้เปรียบเทียบถึงการต่อแบตเตอรี่การต่อโหลดก็เช่นกันการต่อโหลดในลักษณะของการผสม จะต้องคำนึงถึง องค์ประกอบของโหลดและการนำไปใช้งานเป็นสำคัญเนื่องจากข้อดีของวงจรอนุกรมและขนานมีข้อดีกันคนละด้านนะเรื่องของการไหลของกระแสและแรงดันนะ โดยที่ ผมจะสมมุติว่า R ตัวที่สอง R ตัวที่สาม เป็นหลอดไฟขนาด สิบสอง โวลต์ สองตัว ตัวนี้ก็ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ คือแหล่งจ่าย ยี่สิบสี่ โวลต์นะเทียบเทียบกันให้เห็นง่ายๆ หลอดทุกหลอด มีค่าแรงดัน สิบสอง โวลต์เท่ากันหมด แต่สองหลอดนี้อาจจะเป็นหลอดที่วัตต์น้อย เช่น ห้า วัตต์ ห้า วัตต์ ตัวนี้อาจจะ สิบ วัตต์ ก็เลยเอาหลอด ห้า วัตต์เนี่ย ไปขนานกัน แล้วอนุกรมกับ สิบ วัตต์ แล้วเอาไปใช้กับแรงดันที่สูงกว่าพิกัดของหลอด ประมาณนี้นะครับผม นี่คือการยกตัวอย่างง่ายๆว่า วงจรการใช้งานแบบผสมจะต้องดูองค์ประกอบของโหลดเป็นสำคัญนะ พิจารณาจากการต่อแบบอนุกรมและขนานเป็นพื้นฐานมาก่อน แล้วนำไปผสมเพื่อใช้งาน เรียกง่ายเรียกง่ายๆว่าการต่อแบบผสมเป็นการประยุกต์ เป็นการนำไปใช้ เป็นการต่อยอดเชิงความรู้นะแล้วก็ไอเดียต่างๆนะ โอเคสำหรับเรื่องของ ลักษณะวงจรไฟฟ้า วงจรอนุกรม วงจรขนาน และวงจรผสมนะในหัวข้อการสอนออนไลน์ทฤษฎีวงจรไฟฟ้าภาคที่สามก็จบลงไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวของ การคำนวณนะวงจรไฟฟ้าในลักษณะแบบนี้แหละ อนุกรมขนานผสมนะ จะลองคำนวณให้ดูว่า กระแสที่ไหลผ่านมันเป็นยังไง แรงดันที่ตกคร่อมมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะลองคำนวณให้ดูนะ นะครับผมนะเรามาเรียนรู้ลักษณะกันนะคร่าวๆนะถ้ามีข้อสงสัยหรือมีข้อติชมนะคำแนะนำใดๆก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะ ในคลิปได้เลยนะครับผมขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะทั้งหมดตอนนี้ที่ผมไลฟ์สดอยู่มีทั้งหมด สี่สิบนะสี่สิบ ท่านที่ติดตามอยู่นะ โอเคในกลุ่มนะแล้วก็นอกกลุ่มนะที่ติดตามเข้ามาก็ขอขอบคุณเป็นอย่างดี นะ สำหรับวันนี้ การสอนออนไลน์ อี พี สาม ก็ จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับผม